หน้า 23 ข้อที่ ห้า ค่ะ ทำไมจึงเรียกผลของเถาไม้ตามเรื่องว่ากระเช้าสีดา ก็เพราะว่า เรียกตามความเชื่อค่ะที่ว่าพันไม้ชนิดนี้นะคะ เป็นกระเช้าของนางสีดาค่ะ นางสีดานะคะ เป็นตัวละครจากเรื่องรามเกียรติ์ค่ะ ขณะที่นางสีดาถูกทศกัณฐ์ค่ะ อุ้มเหาะไปที่กรุงลงกานะคะ กระเช้าของนางสีดาได้ตกลงมากลางป่าค่ะ กระเช้านั้นนะคะเป็นของวิเศษ เทวดาเจ้าป่าค่ะ เกรงว่าจะเสียหรือหายไปนะคะ จึงช่วยออกรากเป็นเถาค่ะ แล้วมีผลเล็กๆ คล้ายกระเช้านะคะ จึงเรียกกันว่ากระเช้าสีดานั่นเองค่ะ ไปดูข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สองค่ะ บอกความหมายอธิบายและฝึกใช้คำ ข้อหนึ่ง ขีดเส้นโยงคำที่มีความหมายตรงกัน มาดูนะคะ คำว่าชัตดาวน์ เครื่องแฮงก์ อีเมล อินเทอร์เน็ต เว็บไซต์ เครื่องค้าง ปิดเครื่อง เครือข่ายคอมพิวเตอร์ ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ ที่อยู่ของเว็บ มาดูคำแรกนะคะ คำว่าชัตดาวน์ ชัตดาวน์หมายถึง ชัตดาวน์หมายถึงอะไรคะ นักเรียนเรียนคอมพิวเตอร์กันแล้ว ชัตดาวน์หมายถึงปิดเครื่องค่ะ เมื่อเลิกใช้งานทุกครั้งต้องปิดเครื่องนะคะ ซึ่งการปิดเครื่องค่ะ จะต้องมีขั้นตอนในการปิดนะคะ นักเรียนจะไปกดที่ปุ่ม power ปุ่มปิดเลยไม่ได้นะคะ เครื่องอาจจะพังได้ค่ะ คำต่อไปค่ะ เครื่องแฮงก์ เครื่องแฮงก์หมายถึง เครื่องค้างค่ะ เป็นการสั่งงานเยอะๆ เครื่องเนี่ยทำงานไม่ทันนะคะ ก็จะค้างหรือว่านิ่งสักพักนะคะ แล้วก็จะทำงานได้ต่อค่ะ อีเมล อีเมล ก็หมายถึง จดหมายอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ หรือว่าไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ เป็นการส่งจดหมายที่รวดเร็วที่สุดในยุคนี้เลยค่ะ อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตหมายถึง เครือข่ายของคอมพิวเตอร์ค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียนหรือว่าที่บ้านค่ะ ทุกที่ต้องมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ เพื่อการค้นคว้าที่สะดวกและรวดเร็วค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ เว็บไซต์ เว็บไซต์หมายถึงที่อยู่ของเว็บค่ะ นักเรียนอยากรู้เรื่องอะไร ก็มีชื่อของเว็บไซต์ต่างๆนะคะ ก็เข้าไปเยี่ยมชม หรือท่องโลกอินเทอร์เน็ตได้เลยค่ะ ไปดูข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สอง ดูภาพและเขียนคำในช่องว่าง ภาพแรกค่ะ เป็นภาพของอะไรคะ เป็นภาพของจอมอนิเตอร์หรือว่าจอภาพนั่นเองค่ะ รูปที่สองเป็นรูปของ คีย์บอร์ดหรือว่าแป้นพิมพ์นะคะ เรียกว่าเป็นอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ของคอมพิวเตอร์นะคะ ไปดูหน้าถัดไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ